มีสองหลัก
บ่มันมีรถเขาอยู่
อย่างว่าเนาะแบบมาปกติก็บ่ได้มา
หาเพิ่นน่ะ
มี
ขี่จนชุดเพราะว่าเอ้า
เออมันก็มีสองมาอยู่ว่า
ฮะ ขี่จนชุดอ้าวใช่สนามตะขอมันบ่แม่นแน่นี่
นั่งรถมาก็เข้าพาเขา
เออ
พอมาเองมันก็ลงแล้ว
ขี่ปั่นจักรยานนั่นตุ่ม
วิ่งเข้ามาคันเดียวนะกูมือกูมือมอยังลง
มันซอยมันคือกันนะ
อืม
แต่ละซอย
เสื้อห้องไห้บ้าตัวคิ้วคุมเมื่อแต่ตัง อันนี้ว่าเอาแล้วนะ
เฮาก็เชื่อห้องไห้ก็เฮาก็ปิ่งชำลา
เสื้อห้องไห้เอ้ยเสื้อห้องไห้
คักนะ มาเด้อพี่น้องเด้อมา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  ย่างซี่โครงหมูมื้อนี้ จัดหนักๆมา ลงคลิปเลี้ยวเบิ่ง แซ่บๆจีริมมักลิ้นไม้มักลิ้นฟ้า คักแล้วนะ
เอา
จีเผาเออยาก
ทำเป็นเล่นไป ก่อนนะ
อยากเผาเพราะเอาขี้ฐานไปทมมัน
มันต้องทานแบบนั้นเลย
เอาขี้เผาทมมัน
เอาย่างหมูอะนะ ผมมันแล้ว เดี๋ยวหมูก็กรอบนอกดิบใน
กรอบนอก
มันเป็นกรอบกรอบนอกนุ่มใน
สบายดี
กรอบนอกดิบใน
พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคน มามามา สังสรรค์กันจักเล็กจักน้อย หลังจากสรุปงาน
บริจับมาพิษตอนเลยก็มาเทปตาว่า
ฮะ หน่อย นี่ สิเตรียมจุพี่น้องเลย โอ้อันนี้บอกคือซอยจุโอ้ เปิดออกมาแดงจึงคืงเลย ตัวนี้อีหยังวะ ขอเปิดเบิ่งหน่อยพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย แน่นอนจริงๆ นี่มันยังอันนี้ฮะ เปิดเลยโอ้ สุดยอดไปเลย โอ้ ไปเบิ่งแม่ค้าตำบักหุ่งก่อน
เจ๊ชมพูได้เจ๊แดง
อืม
มันบ่มีอันหน้ามันนะโอ้เต้
อะไร
น้ำมะขามเปียก
เอาน้ำปรุงน้ำเปล่าใส่ ทางนี้ปรุง
เอาชิม
อืม
พี่เต้เอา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 มือแตะแตะ
ฮะ อืมเข้าท่าเข้าท่า
พอไหมคะ
แม่น แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ล้างยังเนาะ
มักนาวใส่ติ
อืม
ที่ผู้ชมบ่
ใช่ไม่เปรี้ยวไม่หมดนั่น
ผสม
อีกลูกหนึ่งอ่ะจะดี
ใส่หน่วยหนึ่ง
นี่ใส่ไปเลยได้เลยหนึ่ง
อืม
หน่วยช้อนเลย
แม่นใส่ไปแล้วนะ
พี่เต้พอไหมคะ
หึ
หมดเลยเนาะ
อืมหมดเลย เจ๊ชมเพิ่นแล้วผมมากิน กันนะบัด กินบ่อิ่มมันจะตั้มใหม่มันบ่คักนะบัดนี้ มามาพี่น้องเอ้ย นี่อืมตำบักหุ่งน่ากินอันนี้ โยกแห้งๆนี่ เออนั่นแหละ อืม เออนั่นแหละ ถ้าเชียงปองปองเนี่ยแสดงว่าคนตำเป็นก็จะว่า คันตำบ่มีเสียงโคกคนตำบ่เป็นแล้วมันจะมันเหี่ย มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งโคกใหญ่
จักจักไหลแล้วเฮ้ยคนเบิ่งตัวนะ ได้ชุดบ่แมน
เอา เอานี้มาใส่ มาใส่
ใส่กุ้งดิบอืมตำกุ้งเนาะ
เฮ็ดลายเลย
มันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมะขามเปียก
เอ้าแต่คือไปเบิ่ง
ชิมมึงดูชิมมึงดูฮะ
บ่ไปเบิ่งเสียร้องไห้
ชิมมึงดูจะชม
ขาดปลาร้า
เป็นอะไร เออใส่ลงไป
ใส่หมดนั่นน่ะใส่หมดนั่นน่ะ
แมนคอยก็ยังว่าอยู่ ใส่มาเลย
หมดเลย
อืม
เอาตัวนัวด้วยเนี่ย
ตัวนัวน้ำตัวนัวน้ำ อืมค่ะค่ะอืม นี่แหละเขาเรียกว่าปลาร้าคนจริงใจ ของครัว
คนเอา
น้ำปลาหน่อยหนึง
คนเอามา
ปลา
ทำทางปากเนี่ย